สวัสดีครับ มื้อนี้บ่าวไก่โคกดอนบกพาเลาะพาพ่อแม่เอื้อยอ้ายลุงป้าน้าอามาหาเลาะเก็บเห็ดครับ มื้อนี้มาเบิ่งเห็ดเผาะอีกครับ เป็นเห็ดเผาะฝ้ายคือเก่าครับพี่น้อง มาหาเลาะเบิ่งอีก บ่เทื่อเชื้อเก่าเพิ่นยัง เทื่อมีเกิดขึ้นมาอีกนะครับ ไปเลาะเบิ่งนำบ่าวไก่ครับ บ่าวไก่กราบขอบบุญขอบคุณพ่อแม่เอื้อยอ้ายลุงป้าน้าอาสู่ผู้สู่คนครับ ที่เข้ามารับชมเป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่ครับผม ที่มาช่วยกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวไก่มีกำลังแรงเชียร์แรงใจ ให้ได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้รับชมนะครับ ไปครับ ไปติดตามรับชมกับบ่าวไก่ว่ามื้อนี้บ่าวไก่สิได้เห็ดบ่ มื้อนี้ได้คุครับพี่น้อง คุน้อยมาใส่ ย่างมาครับ ไกลอยู่บ่ไกล แน่ บ่าวไก่เห็นอยู่นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง ว่าแต่อันนี้ เดี๋ยวติดตามเบิ่งครับ นี่ครับ เห็ดเผาะฝ้ายหนึ่งดอก ดอกแรกแหกหมานเป็นแนวนี้ครับ เห็ดเผาะฝ้าย เพิ่นก็จะมีฝ้ายมีหนังขึ้นแบบนี้ครับ เป็นแบบนี้ครับ เห็ดเผาะฝ้ายอ่อนๆครับ ไปเก็บกับบ่าวไก่ครับ ว้ายครับพี่น้อง พุ้นละ เป็นฝ้ายเป็นฝ้ายอยู่ครับ พุ้นละ แตกผู้ยูพญาอยู่บาดนี้ เอ้ย นี่ครับนี่ นี่ ปื๊ด ปื๊ด โอ้ย ยังอ่อนๆอยู่ หวีแห้งโพด ได้สี่เมล็ดครับเจ้านี้ ได้สี่เมล็ด นี่ครับ บ่าวไก่มาตอนเที่ยงๆครับ มาตอนเที่ยงๆ พุ้นละเป็นฝ้ายเลยครับ โอ้ย งามๆครับ พุ้นละ กำลังเป็นฝ้ายขึ้นมาครับ ดอกอ่อนๆเลย สวยงามครับ สวยงาม มันก็จะเป็นฝ้ายอยู่ครับ เห็ดชนิดนี้มักเกิดเป็นหมู่เลยครับ เกิดเป็นกลุ่ม บ่าวไก่กะสินะทำเลหาครับพี่น้องผม ก็สิเป็นป่าโคก เป็นป่าโคกนะครับ หาเบิ่งจั่งซี้แล้วครับ หาเบิ่งฝ้ายเพิ่นเป็นขาวๆอยู่ดอก แล้วก็จิ้มเบิ่ง บ่มีอุปกรณ์หยังหลายครับ เอาแต่นิ้วแกะอย่างเดียว ไปครับ อุ้ย เกิดเป็นหมู่เลยครับ พุ้นละ นี่ครับ นี่ครับ นี่ เกิดเป็นหมู่เลย อุ้ย โพดโพบักโม่บักแตงพุ้นละ ปัด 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 ปัดติโทติทังสรณังคัจฉามิ โอ้ย เห็ดครับพี่น้อง พุ้นละ โอ้ย พี้ครับ อีก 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 พี้ครับ พี้ พี้เป็นฝ้ายอยู่พี้ครับนี่ นั่น นี่ พุ้นละพี่น้อง หม่องนี่เต็มกำอะยะ <laughs> เต็มกำเลย ไปครับ ลุ้นกับบ่าวไก่อีก โอ้ย พี่น้องครับ เบิ่งก้อนนี่ครับ สี่ห้าอัน นี่ครับ นี่ก็แม่น นี่ก็แม่นครับ โอ้ย นี่ครับ นี่ก็แม่น พุ้นละ นี่ครับ นั่น นี่ครับ อีกหมู่หนึ่ง พุ้นละ สองครับ สามครับ สี่ครับ สี่ดอก เป็นฝ้ายครับ นี่ แกะฝ้ายมาเนาะ นี่ได้สี่ดอกครับ โอ้ย นี่ครับ นี่ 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 ตัวนี้โผล่ขึ้นมาเลยครับ นี่ โผล่ขึ้นมาเลยครับ นี่ อีกครับ นี่ เป็นฝ้ายขาวๆ อยู่ครับ นั่น นั่น อีกฝ้ายหนึ่งครับ นี่ อีกฝ้ายหนึ่ง ลุ้นกัน ฝ้ายนี่จะได้สอง สาม สามครับ พู้นล่ะ เต็มกำอีกแล้วครับ โอ้ย หมู่ละสี่ห้าดอกนะครับ พี่น้อง ผมคันได้เกิดแล้ว ไปครับ ถ้ารับชมกันอีก มาลุ้นเบิ่งหมู่นี่นำกันครับ กับบ่าวไก่ นี่ครับ นี่ นี่ครับ นี่ แล้วกันนี่ ว่าสิมีจักดอก หนึ่งครับ สองครับ สามครับ สี่ครับ หมู่นี่สี่ดอกครับ เบิด หมู่นี่พ่นเลยครับ สามดอกพ่นสวยๆ เลยครับ นี่ครับ อีกดอกหนึ่งครับ พ่นสวยๆ เลย สี่ดอกเหมือนเดิม ปาด พี่น้องผมหมู่นี่ นี่ครับ นี่ นี่ พุ้นน่ะ โอ้ย โอ้ย พี่น้องผม พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ พุ้นครับ หลายอยู่ครับ พุ้น พี้ครับ นี่ พี้ หลายอยู่ครับ หลายอยู่ มาลุ้นหมู่นี้สักก่อน นี่ นี่ นี่ครับ นี่ ดอกหนึ่ง นี่ สองครับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อยู่นี่แปดครับ นี่ เบิ่งตัวนี้ครับ แปด เก้า 10 11 12 13 14 ปาด เห็ดเผาะฝ้ายครับ 14 เอ้า อยู่พี้อีกครับ อยู่พี้อีก อยู่พี้อีก นี่ครับ อยู่ฝั่งทางนี้อีกครับ นี่ครับ อยู่ฝั่งทางนี้อีก มานับเบิ่งฝั่งทางนี้ สิมีจักดอก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 ปาด ฝั่งทางนี้ก็ 13 พุ้นล่ะพี่น้อง โอ้ย เต็มกำ เต็มกำ อะยะเลย โอ้ย อีกหมู่หนึ่งครับ พุ้นล่ะ นี่ อุ้ย พุ้นล่ะ เป็นฝ้ายอยู่ครับนี่ เป็นฝ้าย เพิ่นกำลังสิเกิดขึ้นครับ เอ้ย พุ้นล่ะ เป็นฝ้ายครับ แกะเอา นั่น อู้ แดดก็ฮ้อนครับ ทั้งแดดทั้งครึ้ม บาดแดดบาดครึ้มครับ โอ้ย พี้ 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 พี้ครับ พี้ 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 นี่ ได้หลายดอกอยู่ครับ อยู่หม่องนี้ แดดอากาศฮ้อนครับมื้อนี้ ทั้งแดดทั้งสิครึ้มแน่ ฮ้อนครับ แดดก็มาพี่น้องผม หาอยากหากิน เคลียร์ไปเคลียร์มา นี่ดอกหนึ่ง ขาวคอนลอนอยู่นี่ครับ นั่น นี่ครับ คืออยู่ครับ คืออยู่ พอได้เก็บได้เล็มครับ นี่ครับ คือเลยครับ พุ้นล่ะ พุ้น อุ้ย คราวเดียวครับ ไปครับ รับชมนำบ่าวไก่อีก ไป ฮ้อนครับพี่น้อง เข้าฮ่มกันครับ นี่ครับ ทำเลหาเห็ดเผาะครับพี่น้อง ฮ้อน ฮ้อนครับ แดดเด้ครับ แดด พุ้นล่ะ ก็เป็นดง เป็นดงต้นกุงนะครับ ไปครับ หากับบ่าวไก่อีก ครับผม มารับชมเบิ่งเดิ่นนี่ครับ พุ้นล่ะ เป็นขาวๆ อยู่ครับ อุ้ย พุ้นล่ะ เสื้อเพิ่นครับ พุ้นล่ะ ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นั่น ยังอ่อนๆ อยู่ครับ ขาวๆ อ่อนๆ เลย หก อยู่ทางพี้ครับ หกแล้วครับ เชื้อเพิ่นยังน้อยๆ อยู่ครับทางพี้ครับ เชื้อน้อยๆ อยู่ครับ ได้หกดอกครับ อุ้มนี่จูนผู้ๆ เลยครับ มาลุ้นเบิ่งว่าสิได้จักดอกอยู่นี่ อุ้ย ยังอ่อนๆ อยู่ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ได้ห้าครับอยู่นี่ หก หก ยังอ่อนๆ อยู่เลยครับ พุ้นล่ะ สวยงามครับ สวยงาม เห็ดเผาะฝ้ายครับ จะเป็นฝ้ายแนวนี้ เฮาสังเกตเบิ่งครับพี่น้อง ไปครับ มาเบิ่งหมู่นี่ครับ บ่าวไก่อีกครับ นี่ครับพี่น้องผม ครับนี่ แล้วกันครับ ครับ อู้ย งามๆ ครับ สวยงามมาก ยังอ่อนๆ อยู่ครับ นั่น นั่น นี่ครับ นี่ครับ สวยงามเลยครับ อุ้ย ครับพี่น้องครับ นี่หมู่นี่ พุ้นล่ะ เป็นฝาย เป็นฝายอยู่ครับ พุ้นล่ะ หลายอยู่ครับนี่ หมู่นี่พี่น้องผมนี่ นี่ครับ เป็นฝาย เป็นฝายเลย พี้ครับ อีกม้วนหนึ่ง อุ้ย พี้อีกม้วนหนึ่งครับ พี้อีกม้วนหนึ่งครับ เดี๋ยว มาเอาหมู่นี่ก่อนครับนี่ นั่น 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 เอ้ย เอ้ย มีแต่ดอกใหญ่ๆ ครับ มีแต่ดอกใหญ่ๆ พุ้นล่ะ พุ้นน่ะ ดอกใหญ่ๆ เลยครับ ปื๊ด จักดอกละ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าดอก หกดอก เจ็ดดอก แปดดอก เก้าดอก 10 ดอก โอ้ย หม่องเดียวครับ 10 ดอก ดอกงามๆ เลยครับ พุ้นล่ะ ป๊าด มาใส่คุก่อนครับ พุ้นล่ะพี่น้องผม ก็ได้อยู่ครับ ได้อยู่ 10 ดอก นี่ครับ ดอกนี่เฒ่าบ่จักนี่ ยังบ่เฒ่าครับ อีกดอกหนึ่ง นี่ครับ นี่อีกครับ ปื๊ด เต้นปึ้งเลย นี่ครับ ไปล้างนี่ขาวขอนดอนเลยเด้อครับพี่น้อง ตอนนี้เอาไปเบิดดินแล้วกัน มันแกะบ่ออกครับ เห็ดเผาะฝ้าย ดินถืกฝ้ายมัน ดินถืกฝ้ายเพิ่นก็แกะบ่ค่อยออกนะครับ พุ้นล่ะ ต่อไปก็ได้อยู่ครับ เออ สวยงามครับ สวยงามอยู่ เดี๋ยวบ่าวไก่เก็บไปอีกก่อนครับ ติดตามนำบ่าวไก่ครับผม ครับผม มาลุ้นหม่องนี้กันครับ นี่ครับ นี่ พี่น้องผมเห็นบ่ครับ นี่ เพิ่นเป็นฝ้าย เป็นฝ้ายอยู่นี่ครับ นั่น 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 มาลุ้นมันครับบ่าวไก่ครับ นี่ นี่ครับ ว้าย ยังอ่อน โอ้ย ยังอ่อนๆ อยู่ครับ นี่ พวกเราอ่อนๆ สวยๆ เลยครับ นี่สวยๆ ครับ นี่ โอ้ย สวยงาม สวยงาม เห็ดเผาะฝ้าย มันเป็นฝ้ายขึ้นมา เห็นง่ายครับ เห็ดเผาะนี่ เห็ดเผาะชนิดนี้เห็นง่ายครับ นี่ครับนี่ พุ้นล่ะ อุ้ย ป่งไปพุ้น พุ้นล่ะ ปื๊ด ครับนี่ นี่ครับ นี่ อุ้ย มีแต่ดอกบักใหญ่ ป๊าด ป๊าด หม่องนี่แหม ป๊าด อุ้ย เป็นขาวๆ อยู่ครับบาดนี่ อุ้ย นี่ มีอีกบ่ เบิดแล้วครับหม่องนี้ ถ้าเบิ่งหม่องใหม่ครับ ถ้าลุ้นเบิ่งหม่องนี้ครับนี่ มันจะมีหนึ่งฝ้าย สองฝ้าย สามฝ้าย สี่ฝ้าย นี่เป็นอุ้มเลยครับอยู่หม่องนี้ นี่ หนึ่งผ่านไป สองผ่านไป สาม สาม มีอีกบ่ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด <laughs> โอ้ย เก้า <laughs> โอ้ย เห็ดเผาะฝ้ายคันมาอยู่ อยู่เป็นหมู่เลยครับ หม่องละเก้าดอก 10 ดอก ห้าหกดอก สองสามดอก แล้วแต่เพิ่นสิอยู่ไปครับ พู้นล่ะ พี่น้องผม แต่เห็ดเผาะอ่อนๆ เลยครับ คุบ่าวไก่ถิ่มลง กรึบ ลุ้นหม่องนี้กับบ่าวไก่อีกครับ นี่สิมีจักดอก หนึ่งดอก สองดอก นี่ครับ ฝ้ายเพิ่น สามดอกใหญ่ๆ สี่ดอกใหญ่ๆ พี้ครับ ห้าดอกใหญ่ๆ พี้ครับ อีกดอกหนึ่ง หกดอก เจ็ดดอก แปดดอกครับ อยู่หม่องนี้ หม่องนี้แปดดอกสวยๆ เลย พู้นล่ะ มีแต่ดอกใหญ่ๆ หน่วยใหญ่ๆ เลยครับ กึบ ครับพี่น้องผม ฝนกะสิตกลงมาแล้ว ยายไพก็พอแต่มาฮอดนะครับ ไปคนละทางคนละทีปเขาเล่า บ่าวไก่ก็ลงสนทางพี้ครับ ยายไพก็ไปสนทางหนึ่ง นี่ครับรายได้ยายไพ ยายไพลาวไปเอามา
เด้อจ้า
พู้นล่ะ นี่ของยายไพครับ นั่นของบ่าวไก่
ของบ่าวไก่จ้า
ครับ เต็มคุครับ หมาน
อันนี้ หมานครับ บ่มีหยัง มื้อนี้ดอก ไปเก็บบักพริกกับได้เห็ดอีหยังล่ะเพิ่นนี่
ลาวไปได้เห็ดตีนแหดมาครับ
ตีนแหดนี่ นี่บักพริกนะ
พู้น โอ้ ลาวไปเก็บบักพริกพี่น้อง บ่าวไก่ออกมาก่อนบ่เห็นลาวนะครับ
เก็บบักพริก
บ่าวไก่ออกมาก่อน
แกะอยู่เถียงพอดีเลย
บาดนี้พอดีบ่าวไก่เก็บเห็ดอยู่นี่ก็พอดีลาวย่างมาหานะครับ ลาวก็หมานอยู่เด้พี่น้องผม เออ แน่นอน แน่นอน แน่นอน
เก็บบักพริกพี่น้อง ฝนสิตก
ฝนครับพี่น้องผม ฝน โอ้ย มาแล้วครับ ฝน ฝนใหญ่ฟ้าใหญ่มาแล้ว บ่าวไก่ก็สิได้อวยออกเมือครับ พี่น้องผม ครับผมพี่น้อง จ้า บ่าวไก่กราบขอบบุญขอบคุณพ่อแม่ เอื้อยอ้าย ชายหญิงลุงป้าน้าอาสู่ผู้สู่คนครับ ที่เข้ามารับชมเป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่โคกดอนบกพาเลาะนะครับ กับยายไพ ยายไพก็เข้ามาฮอดก็พอจะได้ บ่าวไก่กับพี้แล้วพี่น้องผม พู้นล่ะ กับพี้ละ
ยายก็ได้หลายอยู่พุ้น
ยายไพกับพี้ละครับ ฝนฟ้าก็สิตกพี่น้องผม พู้นล่ะ เทิงลมเทิงหยังมา บ่าวไก่ก็สิขออวยออกเมือเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวไก่ก็ขอให้พี่น้องผมอยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง แข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ สู่คู่สู่คน ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามีครับผม
ขอกราบ อย่าลืม ลาพี่น้องเด้อจ้า
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจบ่าวไก่กับยายไพนำเด้อครับ ว่าสิพายายไพไปหาหยังไปเฮ็ดหยัง คันมื้อแลงพี่น้อง คันฝนตกนี่อาจสิพายายไพมาไต่บ่จักพี่น้องผม ฝนเซอะออกอาจสิพาลาวมาเลาะไต่ลองเบิ่งพี่น้องผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย